ซึ่งรถ Ford มันดีนะ ผมบอกว่ามันมีทั้งกล้องและเรดาร์อยู่ด้านหน้า กันชนท้ายตัวนี้นะครับเป็นของไอรอนเข้ารูปนะเอาเขาโคโยตี้ขึ้นไปเต้นก็ได้นะ เราสามารถใช้ลิ้นยกได้นะ ประตูคนขับเปิดได้ แต่ประตูข้างหลังอ่ะเปิดไม่ได้ แล้วรุ่นนี้มีระบบ Adaptive Cruise Control หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท วายบอดี้ คืออะไร ไม่มีไฟสูงตรงนี้ ไม่มีแล้วนะครับ สูงต่ำมันอยู่ในหลอดนี้หลอดเดียวเท่านั้นนะครับ เป็นเป็นตัวท็อปของ Profender เขาอะนะครับรองจากบายพาสอ่ะ สวัสดีครับผม Max Car หนึ่งหกแปดนะครับขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Max Car หนึ่งหกแปดนะครับแล้วก็เพจของผมนะครับเพจ Ford โปรแรงถ้าหาไม่เจอเอาเบอร์โทรผมเนี่ยไป search ใน Google นะครับก่อนกดรับชมคลิปนี้ก็รบกวนลูกค้าและผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Subscribe ในช่อง YouTube Channel ช่องนี้ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวรถที่อยู่ด้านหลังผมนะครับมันคือรถ Ford Ranger Wildtrak นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ตัวท็อปที่สุดถ้าไม่นับ Raptor นะนะครับ คันนี้ราคานะครับ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ไม่มี roller shutter นั่นเองนะครับ แต่ roller เขาก็มีให้เลือกนะครับ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำอะไรบ้าง เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้กำลังเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เท่านั้นนะ จดทะเบียนถูกมากนะครับปีแรกก็ ห้าพัน ปีสองก็ สี่พัน นะประมาณนี้นะ แล้วก็ให้แรงม้าที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะครับ แรงบิดที่ ห้าร้อย นั่นเองนะครับ เป็นเทอร์โบคู่ ตัวนี้นะครับ เป็นเทอร์โบคู่ไม่ใช่แบบโบราณกระป๋อง wastegate แล้วแล้วแต่นะครับ เป็นเทอร์โบคู่ที่ใช้ในตัวของ step motor ในการควบคุมนะครับทำให้การเร่งเนี่ยดีทุกรอบอัตราการขับขี่ดีนะครับ แล้วก็นะครับท่ออินเตอร์นะครับนะครับมีการแก้ไขมาแล้วนะครับกับทาง Ford แล้วก็มีการรับประกันให้ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คืออยู่ที่ สิบ ปีนะครับหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับตัวนี้นะเครื่องมันจะเงียบมากเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นตัวฝาที่มันเป็นฝาโฟมแบบนี้นะครับเห็นไหมเวลาเอามือจิ้มไปเนี่ยมันจะเด้งๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่พลาสติกกรอบๆแกรบๆแล้วนะครับแบบตัวนี้นะนะครับการบำรุงรักษานะครับรุ่นนี้นะนะครับดูไม่ยากนะครับคือหนึ่งเราดูแค่ในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องนะครับว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับยังไงก็เช็คจากตรงนี้นะครับหลายๆคนบอกว่านะครับน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนู้นผมบอกเลยว่าน้ำมันเครื่องไม่ใช่นะน้ำมันเครื่องตรงนี้อันนี้คือน้ำมันเกียร์นะครับเป็นรถรุ่นเดียวที่สามารถวัดน้ำมันเกียร์ได้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะบางท่านไม่รู้นะครับรุ่นนี้คือถ้าเป็น สองจุดศูนย์ ของ Ford ทุกรุ่นนะวัดน้ำมันเกียร์มีให้วัดหมดยกเว้นเกียร์ธรรมดานะครับวัดตรงนี้เลยนะครับดึงมาวัดได้เลยแต่ถ้ารุ่นอื่นเนี่ยก็ต้องขึ้นห้อยแล้วก็ยกจากท้ายด้านล่างนั่นเองนะครับการวัดแบบนั้นนะครับส่วนการล้างหรืออะไรเงี้ยมีลูกค้าหลายคนถามมาล้างน้ำล้างอะไรได้ไหมล้างได้ปกติครับเพียงแต่ว่านะครับสิ่งที่ต้องระวังคือนะครับหนึ่งพวกแบตเตอรี่แล้วก็ขั้วฟิวส์พวกนี้นะครับ โช้คฝากระโปรงไม่ต้องคุยกันเยอะครับมีให้ตั้งแต่ตัวเริ่มนะครับสำหรับ Ford นะครับ อ่ะปิด อย่างแรงๆไม่ต้องถนอมมันทีนี้ฝากระโปรงเราเลือกได้นะครับว่าเราจะเป็นแรดเราจะเป็นม้านะครับเราสามารถเลือกได้มีแรดมีม้ามีกระทิงให้ลูกค้าเลือกในส่วนของตัวนี้นะครับแล้วก็กระจังหน้าแบบนี้นะครับที่ผมทำมาให้เนี่ยจริงๆแล้วกระจังหน้าสีสีเนี่ยสวยไหมสวยนะครับแต่ส่วนมากสังเกตดูว่า ผมจะไม่ค่อยเป็นสีฉูดฉาดให้ลูกค้ามากเนื่องจากว่าพอมันเป็นสีฉูดฉาดเนี่ยใช้ไปสัก สองถึงสาม ปีเนี่ยมันจะเกิดอาการที่มันสีจางเช่นรถลูกค้าเนี่ยเป็นสีแดงสมมตินะลูกค้าอยากได้โลโก้หน้าเป็นสีแดงผมบอกเลยว่าใช้ไป สามสี่ ปีมันก็ซีดแดงมันก็ไม่สวยนะผมว่าให้มันเป็นโทนดำแบบนี้จะดูสวยแล้วก็ดูดุกว่านั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของไฟหน้าและชุด body body ชุดนี้เขาเรียกว่า body เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัว เราเรียกว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็มี wide body wide body คืออะไรหลายคนก็ไม่เข้าใจ wide ก็แปลว่ากว้างนั่นเองนะครับเราจะก็เห็นไหมตรงเนี้ย เราทำการประกอบ wide body ให้มันแบบเป็นแบบเนี้ย คือรถมันจะดูใหญ่ขึ้น รถจะดูใหญ่ นะครับรถจะดูใหญ่เท่ากับ Raptor นะครับ มิติเท่ากันเลยนะครับส่วนไอ้ไฟตาแดงๆเนี่ยมันก็ติดแค่เวลาที่เราเรากดปลดลงปลดล็อกรถอะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับ ปลดล็อกรถอะไรอย่างงี้ไฟมัสแตงก็จะเป็นอย่างนี้นะก็จะติดเวลาที่เราขับขี่นะครับเป็นแบบนี้ชุดไฟตัดหมอกก็มีให้ด้านล่างใช้หลอดเดิมนะครับ สูงต่ำในหลอดเดียวกันนะลูกค้าบางคนบอกผมว่า มีมีคลิปนึงที่ผมทำไปเขาบอกว่าพี่กระพริบนาทีเท่านี้มันมีไฟตรงนี้ตรงนี้มันไม่มีไฟแล้วนะผมบอกเลยว่า Wildtrak เขาเปลี่ยนมาให้ตั้งแต่ปียี่สิบแล้วนะครับไม่มีไฟสูงตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับสูงต่ำมันอยู่ในหลอดนี้หลอดเดียวเท่านั้นนะครับทั้งสูงทั้งต่ำตบขึ้นมาหลอดเดียวเท่านั้นไม่มีในนี้แล้วนะครับที่ลูกค้าเห็นอาจจะเป็นแสงไฟมันกระทบนะนะครับมันมันสูงต่ำเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นะครับ เนี่ยเห็นไหม ตบมาในหลอด มันไม่ได้แยกหลอด หลอดไม่ได้แยกนะครับมันมาจากหลอดนี้เท่านั้นในนี้มันไม่มีหลอดนะครับซุ้มล้อนะครับ เป็นแบบนี้แล้วก็ spacer นะผมสั่งทำพิเศษ spacer เนี่ยจะไม่มีเป็น spacer ที่เป็นมีเนียมแล้วผมจะทำเป็น spacer เหล็กให้ลูกค้านะครับ spacer เหล็กแล้ว spacer มีเนียมเนี่ยมันจะไม่ดีต่อลูกค้าแล้วก็ไม่คงทนขับไปก็ฉีกขาดนะครับมีปัญหาเรื่องของช่วงล่างนะครับทีนี้เห็นไหมไอ้แดงๆตรงนี้คืออะไรนะครับ มันคือ อ่ะมาดูแดงๆข้างล่างนี้ก่อนคันนี้นะครับใส่ตัวกันแข้งด้านล่างมาด้วยนะครับเป็นสีแดงๆอย่างนี้นะเห็นไหมเป็นของ Hamer นะครับ โช้ค Profender นะครับเป็นตัว oem นะครับ สองจุดห้า นะครับปรับ แปด ระดับนะครับก็คือเป็นเป็นตัวท็อปของ Profender เขาอะนะครับรองจากบายพาสอะนะครับสำหรับ step ยกนะครับตัวนี้นะเป็นอย่างนี้นะครับ ล้อนะครับเป็นล้อขอบ สิบหก เท่านั้นนะครับ ลูกค้าถามผมมาหลายคนเนี่ยบางคนเขาไม่เคยที่จะทำรถแบบนี้หรือเล่นรถแบบนี้ก็ให้คำแนะนำกับลูกค้าไปหลายท่านว่า ถ้าลูกค้าบางคนอยากได้ สิบแปด เราติดได้ไหมติดได้นะครับ สิบแปด ผมก็ทำให้ได้ แต่ผม บอกตรงว่าผมขับมาผมชอบ สิบหก มากกว่า หรือถ้าลูกค้าอยากจบไปเลยไป ยี่สิบ ครับ ยี่สิบสอง ไม่ต้องไป ยี่สิบลบสี่สิบสี่ ก็พอนะครับแต่ถ้าเอา step ใช้งานเนี่ยผมบอกเลยว่าแบบเนี้ยมันวิ่งประหยัดด้วยมันไม่กินเหมือนล้อ ยี่สิบ ยิ่งล้อใหญ่อย่าลืมนะว่ามันยิ่งกินน้ำมันการขึ้นเขาการลงห้วยการให้เราจะเล่นแบบเล่นแบบทางวิบากจริงๆอ่ะมันค่อนข้างไปลำบากนะล้อ สิบหก เนี่ยเอาง่าย Raptor ยังเป็นแค่ล้อ สิบเจ็ด เองนะครับคิดแค่นี้แหละนะครับที่เขา set performance มาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะจบเรื่องล้อกันไปมาถึงเรื่องตัวกระจกนะครับกระจก Wildtrak จะมีไฟอยู่ด้านล่างนะถ้าสังเกตดีๆไฟจะมีด้านล่างกลางคืนมันจะชัดมากนะครับมีไฟด้านล่างกลางคืนจะชัดมากๆนะครับเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะมาถึงบันไดบันไดผมเปลี่ยนเป็นตัว Raptor ให้ลูกค้านะครับบันไดเป็นแบบ Raptor นะครับ คือมันจะใหญ่เต็มเท้าเรานะครับแล้วก็เรื่องของตัว เราเวลาเราขึ้นเราลงเนี่ยนะครับมันจะค่อนข้างที่จะ safe เรามากๆกว่านะครับเวลาเราขึ้นนะครับมือเปิดนะครับเป็นของ Rhino นะครับแล้วก็ชุดนี้ก็ไม่ได้เจาะนะด้านบนไม่ได้เจาะนะครับ อันนี้ใช้งานได้จริงนะครับไม่ได้เหมือน เอ็กซ์ แอล ที เอ็กซ์ แอล ที ที่ผมติดให้คือแค่สวยงามนะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของ Ford นะเวลาที่เราขี่ในเมืองเนี่ยมอไซค์ขับมาปึ้งกระจกหักเลยเอ้า ชิบหายทำกระจกลูกค้าหักไม่ใช่นะนะครับมันไม่มีเกลียวเหมือนรุ่นอื่นนะครับคือพับไฟฟ้าจากข้างในเหมือนกันแต่แต่เวลาที่เขาทำมาอย่างเงี้ยเพื่อให้ safe ในการโดนชนนะนะครับเห็นปะเวลาวิ่งชนตึ้งอย่างเงี้ยมันไม่มีเกลียวนะคือลูกค้าบางคนบอกเอ้ยจะทำรถลูกค้าอย่างนี้มันจะไม่พังไม่พังหรอกครับมันเป็นอย่างนี้ทุกคันนะครับมันไม่มีเกลียวนะครับอย่าหักเข้ามาก็พอนะครับเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้เวลาขึ้น อันนี้ยกสองนิ้วนะผมเนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองลูกค้าลองลองนึกสภาพดูนะลูกค้าสูงกับผมหรืออาจจะตัวเล็กกว่าผมหรือสูงกว่าผมก็มี ผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะเวลาผมขึ้นรถผมขึ้นยังไงนะครับเราจะขึ้นอย่างนี้ได้ไหมล่ะมันก็ลำบากไปถูกไหมครับผมก็เลยทำบันได Raptor มาให้เวลาลูกค้าขึ้นลูกค้าอาจจะโหนอันนี้ก็ได้จับอันนี้หรือมันสกปรกแล้วแหละอยู่ข้างนอกก็จับอย่างนี้นะครับแล้วก็เหยียบเห็นไหมแล้วเราก็ พอรถมันสูงอ่ะลูกค้าก็ต้องขึ้นแบบนี้นะครับส่วนเวลาลงลูกค้าจะลงอย่างนี้ได้ไหมอ่ะเนี่ยผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองมันยังลงไม่ได้เลยถามว่าลงได้ไหมมันก็จะดูดีเหรอเนี่ยผู้หญิงใส่กระโปรงอ่ะคิดสั้นๆคิดดูนะนะครับมันก็ไม่ใช่เอาเวลาลงแล้วก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้วถูกไหมครับ ต้องอย่างนี้นะครับ ก็เหยียบ ลงแบบนี้นั่นเองนะครับทีนี้ด้านหลังนะครับ วายบอดี้ นะครับถังน้ำมันจะเป็นสองชั้นนะครับ เป็นสองชั้นนะเป็นแบบนี้ฝาเปิดให้สองชั้นนะครับเป็นแบบนี้ เวลาล็อก จะเป็นแบบนี้เป็นสองชั้น ซุ้มล้อนะครับสังเกตดูรถคันนี้ล้อเนี่ย เท่ากับซุ้มล้อเพราะว่าผมยืด spacer มาให้มันเท่ากันนั่นเองนะครับ ถ้าเราเดี๋ยวผมจะ insert ด้านข้างให้ดูมองด้านข้างคือล้อเท่ากันกับกับตัวนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับก่อนไปนั้นด้านท้ายมาดูทีเด็ดก่อนนะครับตัวนี้ผมติดตั้งมาให้ลูกค้ามันสามารถเปิดปิดจากรีโมทได้ คือลูกค้าคันนี้มีโจทย์อยู่ว่าเขาต้องการนะครับตั้งเต็นท์ด้วยบรรทุกเรือด้วยเขาเป็นคนที่พายเรืออะไรแบบอย่างนั้นพายเรือพาดข้างบน แล้วผมก็มีการติดไฟให้ใช้รีโมทตัวนี้นะครับกดเห็นไหมเปิดหนึ่ง step นะครับ ไฟกระพริบ นะเอาเอาโคโยตี้ขึ้นไปเต้นก็ได้นะข้างล่างก็เป็นเครื่องเสียงเป็นอะไรไปโหโคตรแสบตาเลย นะครับ อ่ะ เนี่ยนะหยุดละนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับเป็นประมาณนี้เปิดไฟนะผมปิดก่อนนะครับ ปีนปีนขึ้นก็ปีนได้เหมือนกันนะจริงๆก็ต้องไปนอนบนเต็นท์นะก็คือสร้างบ้านไว้ข้างบนนะแล้วก็นอนในรถกินรถเลยนะครับไม่ต้องอยู่บ้านก็คือซื้อรถคันเดียวไม่ต้องซื้อบ้านนะครับประมาณนั้น นะ <laughs> คนซื้อรถราคานี้ไม่มีบ้านก็ไม่ใช่แล้วนะครับโอเค ด้านท้ายทำมาแบบนี้นะครับแต่แบบนี้คือ จะบอกว่าอะไรดี มีเปลี่ยนในส่วนของตัวครอบนะครับเพื่อให้มันกันสิ่งสกปรกไฟท้ายก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ฝาท้ายของ Ford เนี่ยเบามากนะเบา ไม่รู้อะนะครับ คำว่าเบาของผมก็คือเบาจริงๆนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยใช้รถยี่ห้ออื่นมานะครับมันเบาจริงๆนะนะครับ เราสามารถใช้ลิ้นยกได้นะอันนี้พูดเล่นนะ ยกไม่ได้หรอกลิ้นหักพอดีนะแต่มันเบานะครับมันเบาจริงต่อการใช้งาน ด้านหลังนะครับ กันชนท้ายตัวนี้นะครับเป็นของไอรอนเข้ารูปนะครับพร้อมที่ลากจูง ที่ลากจูงนะ เนี่ยคือห่วงโอเมก้านะถามมาเยอะเลยเนี่ยโอเมก้า เนี่ยหัวบอลหรือที่ลากจูงมันคือชุดเดียวกันเนี่ยห่วงโอเมก้านะครับเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูมีอะไรอีก ทีนี้มาดูด้านใน เวลาที่เราเข้ามาในรถ เออผมลืมบอกบางคนก็ไม่บอกลูกค้า ล็อกล็อกรถยังไงนะครับโอเคสมมุติ ผมล็อกละกุญแจเนี่ยอยู่ในตัวผมนะนะครับ ผมเดินขึ้นรถมานะครับเดินขึ้นรถมา ผมจะเปิดรถยังไงล่ะผมก็ต้องใช้มือล้วงไม่มีกุญแจในตัวนะใช้มือล้วง ล้วงคือเปิด นะครับ เปิด นะครับ แปะเอามือแปะคือล็อก เห็นไหมแกร็บแล้ว เห็นไหมอย่าไปเช็คประตูนี้นะอุ้ยรถฉันล็อกยังชินไงคันเก่าสมมุติใช้คันเก่าใช้วีโก้เช็คไม่ได้นะมันก็ปลดล็อกให้เหมือนเดิมเพราะเราล้วงเข้าไปแล้วล็อก นะทีนี้ผมจะมีการเซตค่าคือสำหรับลูกค้า Ford เนี่ยลูกค้า Ford ส่วนมากเอาตรงเลยนะผู้หญิงก็เยอะผู้ชายรวยๆก็เยอะนะบางท่านใส่ทองผมนึกว่าตู้ทองเคลื่อนที่ลูกค้าผมเราจะมีการเซตกับตัวนี้ใหม่นะครับเซตประตูใหม่เพื่อให้เปิดได้คนขับด้านเดียวบาหลังเปิดไม่ได้กรณีที่ลูกค้าใส่ทองเส้นเท่าหัวนะนะครับขึ้นรถคนเดียวกลัวที่เขาจะปาดคอแล้วก็แล้วแต่อันนี้ลูกค้าผมโดยตรงนะใส่ทองเส้นกันโอ้โหนึกว่าเป็นตู้ทองเคลื่อนที่วิธีเซตนะ เรากดรีโมทนะสองตัวนี้พร้อมกันกดจนไฟกระจกขึ้นกระพริบสองครั้งเป็นการตั้งค่าใหม่ เห็นไหมตึ๊บตึ๊บสองครั้ง ผมล็อกรถอยู่นะนี่ล็อกรถนะผมไม่ใช่ประตูหน้าไงล็อกรถถ้าผมปลดล็อกรถล่ะปลดล็อกหนึ่งครั้ง ประตูคนขับอะเปิดได้แต่ประตูข้างหลังอะเปิดไม่ได้นี่คือข้อดีที่ว่าเราไปไหนคนเดียวไงนะครับเราก็เปิดแค่ด้านเดียวเราไม่ต้องไปเปิดทั้งคันไม่ต้องไปอัญเชิญใครขึ้นมาบนรถนะครับอ่าทีนี้พอเราเข้ามาบนรถนะสิ่งที่เราเจออย่างแรกก็คือไอ้คำว่า Ranger เนี่ยนะครับ ไม่แถมนะผมบอกเลยว่าผมไม่แถมนะครับเพราะมันมาอยู่แล้วจะแถมทำไมเรามันมีมาให้อยู่แล้วจากโรงงานเขาติดมาให้อย่างดีไม่ต้องไปหาแถมกันนะบางคนไปบอกลูกค้าแถมไม่แถมนะครับมันมีให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เวลาเราขึ้นมาบนรถเนี่ยนะครับ เปิดไฟก่อนหน้ามืดหน้าดำไปหมดทำงานตากแดดช่วงนี้นะครับ ผมสตาร์ทเครื่องก่อนนะ ขึ้นมาบนรถสิ่งที่เราเจอใน Wildtrak นะครับอย่างแรกนะ ก็คือพวงมาลัยมันเป็นพวงมาลัยที่เขาเรียกว่าไฟเวอร์ไม่ใช่นะ power ก็ไม่ใช่นะนะครับ rack and pinion ก็ไม่ใช่นะนะครับมันคือนะครับพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเองนะครับไฟฟ้าทำงานโดยการใช้พลังงานไฟฟ้าจากนิวเคลียร์ไม่ใช่นะนะครับไฟฟ้าทำงานโดยนะครับ ไฟฟ้านะครับไฟฟ้า ทำงานเนี่ยนะครับมันไม่ได้ใช้ปฏิกรณ์ไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับมันคือพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเองมันข้อดียังไงมันเบานะครับข้อดีมันเบา บางคนบอกว่าอุ้ยเบาอย่างนี้จะดีเหรอขี่ๆไปเนี่ยโอ้โหมันเบามันก็เหินมาสิไม่มีทางครับ ยิ่งเราวิ่งเร็วเนี่ย พวงมาลัยมันยิ่งหนักขึ้นนะครับมันยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆมันจะหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับตามล้อที่เราหมุนนะครับแล้วรุ่นนี้มีระบบ Adaptive Cruise Control ถึงจุดหยุดนิ่ง Adaptive คืออะไรไปหา search คลิปเก่าๆที่ผมรีวิวไว้ที่รถมันวิ่งเองเบรกเองนะเดี๋ยวจะดราม่ากันนะครับ เอาง่ายๆคือมันวิ่งเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองนั่นแหละนะครับข้อดีมันดีคือลูกค้าที่ซื้อรถรุ่นนี้บางคนชินไงบางคนมี Benz เอ เอ็ม จี มี บี เอ็ม ดับเบิลยู มีรถยุโรป Volvo นะครับแม้แต่ Toyota Alphard มันยังมีเลยนะครับระบบพวกนี้ลูกค้าบางคนเขาชินนะครับเขาชินบางทีผมพูดตรงๆนะขับไปเล่นมือถือไปเนี่ยนะครับบางคนนะแล้วมันก็ถามว่า เราไม่ได้มองอ่ะมันเบรกให้เองนะรุ่นนี้เบรกให้เองผมบอกก่อนไอ้ข้างบนตรงเนี้ยมันไม่ไม่ไม่ได้มีแค่ไว้ให้เราแบบ เอามาห้อยอะไรเก๋ๆนะนะครับหรือมาห้อยพระห้อยยันแล้วก็แล้วแต่นะครับไม่ได้มีแค่กันฝนนะมันมีเขาเรียกว่ามันมีกล้องอยู่ข้างในนะครับซึ่งรถ Ford มันดีนะผมบอกว่ามันมีทั้งกล้องและเรดาร์อยู่ด้านหน้าแต่บางรุ่นเนี่ยที่มีระบบเหมือน Ford เนี่ยเขามีแต่กล้อง ข้อเสียคืออะไรล่ะ Ford ก็มีนะครับเวลาที่มันกระจกมันเละเทะมากๆมีคราบโคลนคราบอะไรมันจะขึ้นเตือนหน้าจอเลยว่า ตอนนี้กระจกสกปรกให้ทำการล้างกระจกเพราะมันทำงานไม่ได้แต่มันทำงานยังทำงานได้ไหมทำได้สิเพราะมันยังมีเรดาร์เหลืออยู่มันทำงานสองอันไงแต่บางรุ่นเนี่ยทำงานแค่กล้องตัวเดียวกล้องสองตัวสามตัวก็ว่าไปแต่มันเลอะก็จบแล้วนะครับของเรามีเรดาร์ให้ด้วยนะครับและทีนี้รุ่นนี้ปัญหาที่เจอคือเรายกสูงแล้ว เวลาเราขี่ในเมืองเนี่ย ยกสูงรถเก๋งอยู่ด้านหน้าเรา ถ้าเราไม่ปรับระดับไฟ ระดับไฟเนี่ยมันอยู่เบอร์ศูนย์คือระดับปกติเลยนะครับ ตอนนี้เราเราเราอยู่เบอร์ศูนย์ถ้าเราไม่หมุนระดับตัวนี้ขึ้นไปนะครับ รถเราจะแยงตาชาวบ้านเราต้องหมุนยิ่งเราหมุนขึ้นเนี่ยไฟหน้าก็ยิ่งต่ำลงต่ำลงทำให้เราหมุนไปถึงเบอร์สี่มันก็จะไม่ไปแยงตาชาวบ้านเขาแล้วนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะ ที่เราเห็นเส้นอยู่ด้านขวามือผมนะนะครับ เส้นอะไรล่ะเห็นไหมผมกด มันก็คือเส้นปลุนะครับ เส้นปลุตัวนี้นะครับ มันทำหน้าที่ก็คือว่าถ้าเราตั้งไว้แบบนี้แล้วเราขี่รถเรื่อยๆเรดาร์มันจับได้ว่าเราอยู่ในเลนเนี่ย มันก็จะทำการถ้าเรามีการเปลี่ยนเลนโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะนะครับ ไอตัวเนี้ยพวงมาลัยมันก็จะสั่นนะ มันสั่นได้เลยนะครับ ตัวที่บอกว่าขับเอง Adaptive เห็นไหมเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้รถเรารักษาระยะห่างจากคันหน้ากี่เส้นไหมที่ผมเลือกได้ เราตั้งความเร็วไว้เลยร้อยยี่มีคันหน้าปาดเข้ามา เราก็วิ่งไม่เกินร้อยยี่อะไรเงี้ยเราก็เบรกให้เองตั้งรักษาระยะห่างให้เอง ก็คือรถมันขับเองเบรกเองนะครับ อันนี้ไปหาดูคลิปได้ที่ผมเคยรีวิวไว้แล้วนั่นเองนะครับรุ่นนี้ที่ผมบอกว่ามันคือระบบขับสี่นะมันมีปุ่มอะไรบ้างนะครับ อันนี้ปุ่มถอยจอดเองนะนะครับ ก็คือมันจะถอยจอดเองเข้าไม่ได้เข้าเข้าเข้าซองถอยเข้านะมันมันแนบข้างนะครับนะครับ ส่วนตัวนี้คือปิดเปิดปิดเซ็นเซอร์หน้า ตัวนี้นะครับเปิดอันนี้ปิดระบบป้องกันการลื่นไถลนะนะครับบางบางทีอาจจะใช้ขับสี่บางโหมดนะครับ ตัวนี้เป็นการใช้ diff lock นะครับ Ford เป็น diff lock ไฟฟ้านะนะครับ ขับ สามสิบ นะครับ ตัดให้เองนะครับ วิ่งเร็วกว่า สามสิบ ก็ตัดนะครับ ช้ากว่า สามสิบ ก็ต่อให้เอง เป็นรุ่นเดียวที่ตัดและต่อให้อัตโนมัตินะครับ โหมดลงเหวนะครับ โหมดลงเขา Hill Run Assist นะครับ ตัวนี้ก็มีให้นะครับ ส่วนระบบรถที่มันมีให้อยู่แล้วก็คือเวลาที่เราขึ้นเนินอ่ะ แล้วเราเหยียบเบรกค้าง ถ้าเราปล่อยคันเร่งมันก็ไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะ ตัวนี้มันมีให้อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้มาถึงโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อ มีอะไรบ้าง มี สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล สี่ แอล เนี่ย ก็คือเราต้องใช้เกียร์ N นะนะครับ ถึงจะหมุนเข้า สี่ แอล ได้นะครับ สี่ เอช สอง เอช เนี่ยหมุนได้เลยนะครับ แต่ไม่แนะนำนะ เวลาที่เรา U-turn เวลาลูกค้า U-turn น่ะนะครับ อย่าไปใช้นะ สี่ เอช นะ เป็นการถนอมรถเดี๋ยวเฟืองพังนะครับ ใช้ สอง เอช น่ะ U-turn สี่ เอช คือเอาวิ่งตรงยาวๆก็พอนะครับ ตัวนี้นะ อ่ะส่วนภายในรถของ Wildtrak นะครับ เป็นอย่างนี้ดำหมดเลยนะครับ แล้วก็หน้าจอ เป็นแบบนี้ หน้าจอเป็นแบบนี้นะครับ สามารถปรับพวกนี้ได้นะ ปรับองค์ปรับแอร์จากพวกนี้ได้เลยนะครับ เลือกได้เลย เห็นไหมเลือกแอร์คนละระดับก็ได้ปะเบอร์ยี่สิบเอ็ด เบอร์ยี่สิบสาม เลือกไม่เท่ากันนะครับ เป่าหน้าเป่าแล้วก็แล้วแต่สะดวกนะครับ อ่ะ เป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ ผม Max CAR หนึ่งหกแปด นะครับ ก็ขอจบการรีวิวรถยนต์ Ford Ranger Wildtrak ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเพียงเท่านี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หก ห้า ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง นะครับ หรือนะครับลูกค้าจะเข้าไปหาผมในเพจ Ford Pro แรงใน Facebook หรือหาผมไม่เจอเอาเอาเบอร์โทรผมเนี่ยไป search ใน Google นะครับ แล้วก็จะเจอผมเพียบเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับนะครับ แล้วก็พบกันคลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมใน channel นี้ด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ